สวัสดีครับ คลิปนี้เราอยู่กับเซิร์ฟ mod เมืองไพซิตี้เซิร์ฟ mod ทั้ง PC กับมือถือเล่นได้เห็นเหมือนกันยกเซิร์ฟเลยนะครับ แล้วก็ในเซิร์ฟนี้เล่นฟรีเข้ามาเล่นได้เลยไม่ต้องสอบ whitelist นะ ลิงก์โหลดต่างๆ อยู่ใน Discord ทั้งหมดเลยนะครับ และตอนนี้เราก็เข้าสู่เซิร์ฟแล้วนะครับ เด็กใหม่ทุกคนได้หมัดไฟแล้วก็ได้ตัวแฟชั่นเป็น The Sims ผู้เล่นใหม่ด้านบนด้วยนะครับ ตอนนี้รถกำลังจะรีนะครับ เดี๋ยวขออนุญาตโชว์รถในเซิร์ฟกันหน่อยแล้วกันนะครับ จะรีใน 20 วินะ นี่คันนี้โคตรเท่ป่ะ <laughs> PCX ครับ แล้วก็จะมีพวกบุกติครับ มีหมดเลยนะ นี่เลย แล้วก็รถตำรวจครับในเซิร์ฟนี้ โอ้โห ดูดิโคตรเท่ อันนี้เป็นรถที่เขาเพิ่งเสกออกมาเนาะ นี่เลย และมันก็จะรีใน5 วิ 4 3 2 1 โอ้เกือบไม่ทันว่ะ นี่ไง หายไปหมดแล้ว
หมอหมอหมอใจเย็นครับหมอ
<laughs>
แต่ผม
ตอลอสนใจโดนจับไหมครับ
อ้าวมีหมอด้วยครับแถวนี้
เอา skin ผู้หญิงดีกว่าว่ะเข้า
และผู้เล่นใหม่ครับเข้ามาครั้งแรกรับของขวัญเนาะตรง
รถจะจับเด็ก
ด้านหน้านะครับ ตรงนี้นี่ตรงนี้มันก็จะแจกรถฟรีด้วยนะครับ ถาวรนะเซิร์ฟนี้นะครับ อย่างเฟี้ยวเลยมาเสกได้ฝั่งนี้ฝั่งนี้ ผมได้รถมาคันหนึ่งนะไม่รู้ว่าเท่แค่ไหนนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันนี่วิ่งมาตรงนี้ตรงนี้ แล้วก็มาเสกดูนะครับ กด N เท่านั้นนะนี่เลยแล้วก็เรียกรถส่วนตัว แจกรถ2คันเลยว่ะ เท่ดีนะครับเนี่ยรถทำงานแล้วก็รถแจกฟรีคันหนึ่งนี่เลยครับ
แต่งตัวอะไรวะ
รถทำงานกด N กด N
เอาแล้วกูโดนอะไรอีกวะเนี่ยโอ้โหสะดุดขี้มดล้ม
นี่โอ้โหโคตรเท่
ดีจริงๆ
โคตรเท่แล้วก็เก็บรถง่ายๆนะครับ ไม่ต้องกดอะไรแล้วก็มีคันหนึ่งที่
เอา ไอ้เหี้ยบ้าเอาหมอด้วย
ได้มานะ FCR 900 นี่เลยว้าเฮ้ยเดี๋ยวก่อนนะ
อะไรวะ
มันเหมือน เขาใส่ mod ด้วยนะ ใส่ mod เสียงนะใช่ไหม นี่ใส่ mod เสียงนะครับ ว้านี่เลยครับ อันนี้ก็จะเป็นแค่จุดเกิดในเซิร์ฟเท่านั้นนะครับ นี่เลยน่าเล่นดีนะครับเนี่ยเซิร์ฟ mod เดี๋ยวนี้เนี่ย และในเซิร์ฟนี้มีงานดำใหม่มาแนะนำนะครับ เป็นงานดำเก็บแคปซูลนะครับ นี่อย่างกับ FiveM นะครับ อันนี้เป็นระบบจาก FiveM เอามาใส่ใน SAP เลยนะครับ นี่เล่นได้ทั้ง PC มือถือเห็น mod เหมือนกันด้วยนะครับ แล้วก็ทั้ง mod ตัว PC กับมือถือนะเล่นได้หมดนะ นี่หลายคนอาจจะถามนะครับว่า PC กับมือถือเล่นด้วยกันได้หรือเปล่านะครับคำตอบก็คือเล่นได้เลยนะครับ ถ้าเพื่อนมีมือถือหรือเพื่อนมีคอมเราเล่นไม่เหมือนกันก็เล่นได้นะครับ อยู่ในเซิร์ฟเดียวกันวิ่งไปด้วยกันก็ได้นะครับ และในเซิร์ฟนี้มีงานดำเพียบนะ งานต่อไปที่จะแนะนำนะครับ ก็จะเป็นงานปล้นเครื่องจิวเวลรี่นะครับนี่เป็นร้านเพชรเนาะไม่ใช่ดิเป็นร้านจิวเวลรี่ทำไมพูดสลับกันเนี่ย ก็ เป็นร้านเครื่องประดับนั่นเองครับนี่แล้วก็ปล้นได้นะ จะมีทั้งเพชรทั้งทองนะครับมันจะสุ่มให้เราอีกทีหนึ่งนะครับ ถ้าเราได้เพชรมาประมาณ 5 เม็ดขึ้นไปนะครับ แล้วก็สามารถที่จะนำไป craft เป็นกล่องยาแล้วก็ AED เอาไว้ชุบเพื่อนได้ด้วยนะครับ แต่ว่าระวังตำรวจด้วยนะครับเซิร์ฟนี้ขับรถหนีตำรวจกันมันเลยนะเซิร์ฟนี้บอกเลย และต่อไปครับหลังจากที่เราได้เพชรมาต้องย้ำก่อนนะว่าต้องได้ 5 เม็ดขึ้นไปนะครับนี่เดี๋ยวก็ไปปล้นประมาณสัก 5-6 ครั้งเนาะก็แต่ว่ามันจะสุ่มทองด้วยใช่ไหมแต่ว่าถ้าเราได้เพชรมานะครับ ก็มา craft ที่จุด craft ตรงนี้ได้เลยนะครับ ก็จะมี AED นะนี่เลย AED กับยาชุบนะครับ ก็เลือกเอานะ แล้วก็โอกาสในการตีติดนะครับ 100% เลยนะ ในเซิร์ฟนี้เขาเล่นง่ายนะครับ แบบนี้เลย และต่อไปเดี๋ยวเรามาสาธิตให้ดูนะครับ ในการใช้ AED นะ เราไม่ต้องกดไปที่กระเป๋านะครับ เราสามารถที่จะกดไปที่ตัว ALT ได้เลยนะครับ และมันก็จะให้เราใส่ ID ของเพื่อนได้เลยนะครับ อันนี้เหมาะกับ Story นะครับ นี่กด ALT แล้วก็เลือก ID เพื่อนได้เลยนะ ถ้าเราจะฮิวนะครับ กดไปที่ตัว H ตัวเดียวนะครับ ตัว H จูเนี่ย <laughs> นี่เลย ก็ฮิวเลือดตัวเองได้แบบทันทีทันควันเลยนะครับ บวก 50 เลยนะครับ เลือดเนี่ยไม่ธรรมดานะเซิร์ฟนี้ และเดี๋ยวเรามาดูงานในเซิร์ฟนี้กันก่อนนะครับ นี่ใส่เสื้อเลโทรนะครับ <laughs> ก็เท่ ป่ะเสื้อเกี่ยวข้าวนะครับเนี่ยจังหวะนี้นี่แหละเสื้อของเด็กช่าง แล้วก็ตอนนี้ครับเราก็อยู่ที่งานในเซิร์ฟนะครับ ในเซิร์ฟนี้มีงานมากมายนะครับ แต่ว่าในคลิปนี้เดี๋ยวจะพาไปดูงานที่อัปเดตแล้วก็ระบบต่างๆที่อัปเดตเข้ามานะครับ นี่เลยเดี๋ยวเราปิดให้แชทก่อนแล้วกันเนาะนี่เลยครับโอ้โหเป็นตัวเป็น mod ต่างๆนะครับ ในเซิร์ฟนี้โคตรเฟี้ยวเลยนะ มีผึ้งนะครับทำรังกันอยู่นะครับ ก็คืองานเก็บผึ้งนั่นเองครับ นี่เลยเราก็มาเก็บได้นะครับ นี่เลย ถ้ามีตัวหมีภูนี่น่าจะฮานะครับ เนี่ยนี่เลย <laughs> นะมันเจ๋งดีนะครับ สมัยนี้ อันนี้ก็คือตัว mod ของทางเซิร์ฟเขาไม่ได้ลง ENB ให้นะ แต่ว่าถ้าเราอยากได้พวก ENB ภาพสวยๆนะครับ เราก็ไปลงเองได้นะครับ นี่ก็คือสำหรับคนที่คอมไม่แรงก็เล่นได้นะครับเซิร์ฟนี้นี่แหละนี่แหละแล้วก็การทำงานในเซิร์ฟนี้นะง่ายจัดๆเลยนะครับ ก็คือเก็บของแล้วก็ไปทำงานต่อได้เลยนะครับ นี่เลยไม่ใช่ดิทำงานแล้วก็นำไปขายได้เลยนี่ครับนี่เลยนี่ง่ายๆนะกด N แล้วก็เก็บของครับชิวๆเลย mod สวยดีนะครับเนี่ย มาลุยกันต่อครับ จุดต่อไปครับเป็นหมอนทองนะครับ แล้วก็ในเซิร์ฟนี้มี skin มากมายเลยนะครับ เราสามารถไปเปลี่ยนที่ร้านค้าได้นะครับ แล้วก็อัปเดต skin ใหม่กว่ารอบก่อนเยอะมากเลยนะครับ แล้วก็มี skin ก้าวไก่ก้าวไก่ด้วยนะครับ ไปหาดูกันได้นะครับ จังหวะนี้เดี๋ยวใส่ให้ดูแล้วกันนะ แต่ทุกคนน่าจะเห็นแล้วนะก็เป็นเสื้อก้าวไก่สีฟ้าไม่ใช่ดิ <laughs> สีฟ้าเนี่ยมันไม่ใช่นะ <laughs> สีฟ้าเนี่ยมันพรรคลุงตู่นะครับ จังหวะนี้ สีอะไรวะลืมแล้วสีส้มสีส้มโธ่ลืมได้ไงนะชาวด้อมส้มอย่างเรานะครับ แล้วก็ ตอนนี้เราไม่ได้มาเก็บส้มนะครับ แต่ว่า เรามาเก็บลูกทุเรียนเองครับ นี่ทุเรียนในเซิร์ฟนะครับ กลายเป็นลูกแบบนี้ไปแล้วนะครับ ดีเหมือนกันนะ ไม่เหมือนแต่ก่อนนะครับ เป็นต้นไม้เฉยๆนะ แล้วก็ <laughs> มโนว่ามันเป็นต้นนู่นนี่นั่นนั่นเองครับ แต่ตอนนี้ครับไม่ต้องมโนอีกแล้วนะครับ นี่ ต้นของจริงมาจริงด้วยนะ แล้วก็หล่นใส่หัวเลยนะครับ ต้องระวังด้วยตอนไปเก็บเนี่ย นี่เลย <laughs> เก็บต้นทุเรียนครับ อันนี้เป็นน่าจะเป็นหมอนทองนะครับ ถ้าเป็นชะนีนี่ไม่เก็บนะครับ เพราะว่าไม่อร่อยเท่าหมอนทอง ว่าไปนั่นนี่นะครับ ลองมาเล่นดูนะเซิร์ฟนี้เซิร์ฟ mod น่าเล่นด้วย และต่อไปครับนั่งยิ้มอยู่ตรงนี้ครับ มันก็คือต้นสมุนไพรว่าไปนั่นนะครับ นี่เลย อันนี้เป็นต้นทานตะวันนะครับ นี่เลยแอดมินบอกว่าถ้าเหงาเหงาแล้วก็มานั่งเล่นดูมันได้นะครับ นี่เลย ถ้าจะเหงามากนะครับจังหวะนี้ <laughs> นี่เป็นต้นทานตะวันนะครับเดี๋ยวเก็บดูหน่อยแล้วกันนะเฮ้ยอ๋อมีคนเก็บอยู่ ถ้ามีคนเก็บเราเก็บซ้ำไม่ได้นะครับ เนี่ยนี่ เก็บต้นทานตะวันกับเพื่อนนะครับ แล้วก็ตอนเก็บนะขยับเมาส์ได้ด้วยนะครับ นี่บางเซิร์ฟอาจจะล็อกไว้นะ แต่ว่าในเซิร์ฟนี้ไม่ล็อกนะครับ นี่หันดูด้านซ้ายขวานะเผื่อเรามีแก๊งแล้วก็เจอแก๊งอื่นนะครับ จะได้บวกเลยนะครับ นี่ก็มีข้อดีเหมือนกันนะเผื่อมีใครย่องมาด้านหลังเรามากระทืบหัวเรา <laughs> มากระทืบเราไม่ได้นะครับ เพราะว่าเราเห็นทุกซอกทุกมุมนะครับ ถ้าเขามาก็วิ่งเพ่นป่าราบนะครับ นี่จะเพ่นได้ไงครับ ก็บวกสิครับจังหวะนี้นี่แหละครับ ลองมาเล่นดูได้นะ ตอนนี้เรามาเก็บงานนะครับ ก็มีงานเยอะมากในเซิร์ฟนี้นี่เลย แล้วก็ มี skin เยอะเหมือนกันนะนี่เลยปลาโลมาแล้วก็มีกระเป๋านะครับ หรือว่ามันเป็น skin ของตัวละครไหม <laughs> ไม่แน่ใจละ mod มันเยอะจริงๆครับเซิร์ฟนี้ไม่ธรรมดาครับลองเล่นดูได้นะ และนี่ก็จะเป็นเซิร์ฟไพซิตี้นะครับเซิร์ฟ mod เล่นได้ทั้ง PC กับมือถือเลยนะ เห็นกันยกเซิร์ฟแล้วก็เห็นเหมือนกันด้วยนะครับ นี่เลยฝากเข้ามาเล่นกันเยอะๆนะครับ นี่เลยก็ฝากเซิร์ฟนี้ไว้ด้วยนะ เดี๋ยวเราเจอกันในคลิปต่อไปครับ สวัสดีครับผมนี่เลย สำหรับใครที่อยากจะให้ช่อง JOETHz ทำคลิปออกมาเยอะๆ ก็ฝาก donate ที่เว็บปลาทองใต้คลิปด้วยแล้วกันนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปก็ขอบคุณทุกคนนะครับ สวัสดีครับผม